สวัสดีค่ะ ช่อง Anchana ที่ดินระยองค่ะ วันนี้มีสวนมะพร้าวน้ำหอมมาแนะนำนะคะ เนื้อที่ ห้า ไร่ หนึ่ง งาน ใกล้สุขุมวิทเพียง สอง กิโลเท่านั้นเองนะคะ ถ้าเดินทางจากตลาดสามย่านมานะคะ ก็ประมาณ ห้า กิโล แล้วก็ถึงไฟแดงเขาดินเลี้ยวขวามาเข้ามาเลยนะคะ พอเจอแยกวัดเนินยางก็เลี้ยวขวาอีกครั้งหนึ่ง สวนอยู่ซ้ายมือ ภายในสวนร่มรื่นน่าอยู่นะคะ มะพร้าวออกลูกเยอะมาก น้ำหวานเนื้ออร่อยนะคะ มะพร้าวน้ำหอม พื้นที่ก็เป็นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า ติดถนนสองด้านนะคะ เป็นโฉนดพร้อมโอนเลยนะคะที่แปลงนี้ สำหรับท่านที่สนใจ อ่า อยู่ตำบลทุ่งควายกินนะคะ อำเภอแกลงจังหวัดระยอง ท่านที่สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ เก้า ห้า นะคะ ขอบคุณค่ะ